สวัสดีครับ ผมอิดหนองขามนะครับ ผมร้านพระเครื่องสำเภาทองนะครับผม ก็วันนี้มีพระดีนะครับ พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับ ผมเป็นวัตถุมงคล ของหลวงปู่เริ่มบรโม นะครับ ผมเรียกว่าพระผงชานหมากนะครับ หลังกระบองไขว้ แต่ชุดนี้เป็นเนื้อค่อนข้างหายากหน่อย ก็เป็น วันน้ดำก็คือเนื้อดำนะครับ ผม มีหลายโทนนะครับ มีเนื้อขาวนะครับ เป็นแก่ขาวแก่ผงพุทธคุณนะครับ แล้วก็จะไปเป็นผง แกมน้ำตาลนะครับ แกมน้ำตาลก็มี แต่นี้เป็นวันน้ดำนะครับ ผมก็อยู่ในโซน น้ำตาลแก่ ก็เขาจะเรียกกันเนื้อดำนะครับ ถ้าเป็นเนื้อธรรมดา เนื้อขาว หรือว่าเนื้อเทาๆเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ 200-300 แต่ถ้า วันหน้าแบบเนี้ยก็ ขายกัน ใกล้ๆ1,000 บาทนะครับผมใกล้ๆ1,000 บาทนะครับร้อยไปปลายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเบื้องต้นกันนะครับ ว่าวิธีดูไงว่าไม่ให้โดน ย้อมแมวนะครับ ผมมีคนเขาเรียกย้อมแมว กันนะครับ มีย้อมแมว หลายคนถามว่าย้อมแมวคือยังไงนะครับ ก็คือเอาพระเนี่ย พระโซนนี้นะครับ พระเนื้อเนี่ยสีขาว สำหรับคนไม่เป็นพระเนี่ยจะโดนนะครับ ส่วนสำหรับคนที่เป็นพระแล้วเนี่ยก็จะไม่โดนนะ บางคนถามว่าดูยังไงนะครับ เอาไป จุ่มสีบ้างนะครับ ผมจุ่มสีให้เป็นสีดำๆนะ แล้วก็เอามาทำเก่า เอามาทำเก่ากัน นะ มีวิธีดูเยอะนะครับ ผมแต่ถ้าเล่นโซนแบบนี้ คือ จบเลยนะครับ ก็มีทั้งมีเกศาและไม่มีเกศา ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่อยู่ข้างในมั่งข้างนอกมั่งก็แล้วแต่ที่ปั๊มมาแล้ว ก้อนเนื้อนั้นเกศาจะออกมาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาลง ดูรายละเอียด กล้องธรรมดาก่อนนะเรา แว่นธรรมดา ส่องดูก่อนนะครับ ผมส่องดู เพื่อ ให้มันชัดเจนขึ้นอีกนิดนึง นะครับผมดูนะครับ นะ ต้องดู พระหลวงปู่เริ่มชุดเนี่ย สำคัญคือตัวหนังสือเนี่ยต้องติดชัดนะขึ้นเป็นสันเป็นสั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 น คางในทุกองค์เนี่ยจะต้องคม ปลายคาง พระชุดนี้จะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว ปั๊มแจก จะเป็นบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไม่ สมัยก่อนเขาจะปั๊มแบบโบราณโบราณหน่อยนะครับโบราณโบราณ ไม่ได้ว่าทำเป็นพุทธพาณิชย์ พิมพ์สวยทรงสวยอะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็เป็นวิวัฒนาการของพระเครื่อง นะ ความสวย ก็หาสวยๆค่อนข้างยากลำพังหาเนื้อเนี่ยก็ยังหายากแล้วนะครับผมเขาเรียก7รอบหลังยันกระบองไขว้นะครับเป็นครบ7รอบ ปี32 33นะครับแต่นี้เขา32จะเป็นครบ7รอบ33นี่จะเป็นเนื้อกระบองไขว้เนื่องจากแจกข้างหลังเนี่ยครบ7รอบเลยแจกหมดแล้ว แล้วก็ค่อยมา พิมพ์เป็นยันกระบองไขว้ตัวนี้ ทีหลังนะครับตามที่เขาศึกษากันมานะตามที่เขาศึกษากันมา เนี่ยคมปากคอคมนะเดี๋ยวผมมาลงกล้องลึกกันดีกว่าดูเนื้อ ต้องศึกษากันให้มัน ไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับผมภาพชุดนี้เดี๋ยวผมส่องให้ดู เนื้อกันนะครับ นะครับดู ขอบตาคม จมูกคมนะครับผมริมฝีปากคมส่วนใหญ่จะคมแบบนี้หมดคอคมนะครับ ตรงคอทันระหว่างคอกับเขาเรียกอะไรนะ สังคติเอจีวรนะครับผมนะฮะต้องคม ไหมครับต้องคอดูคมตัวหนังสือ แม้จะเป็นพระผงดูแล้วเหมือนจะไม่ชัดนะ แต่ฝ้าความเก่าของพระความเดิมของพระที่อยู่ในเนื้อพระเนี่ยจะเป็นดอกไม้เนื้อผงเนื้ออะไรที่ทำจากเถ้ากระดูกหรือว่า ซากพืชซากสัตว์เนี่ย ยังไงก็ต้องมีพวกลาพวกอะไรนะครับมันชื้นใช้ความชื้นทำมันชื้นมันก็ออกมาเป็นลาเก่าเห็นไหมตัวหนังสือต้องเป็นสันอย่างนี้ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับขอบเขิบเป็นระเบียบ นะครับขอบเป็นระเบียบดู เนื้อขอบนะครับทางด้านขอบ นะต้องดูเราต้องศึกษา อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นพระ หลักร้อยปลายๆนะถ้าจะเก็บทั้งทีจะใช้ทั้งทีก็อยากให้แนะนำให้เอาโซนพวกนี้แหละครับ นะ เพราะอีกหน่อยพระพวกนี้มันอัพราคาขึ้นเนี่ยเมื่อก่อน นี่ไม่มีคนเก็บเลยนะพระชุดแบบนี้ เพิ่งจะมีคนเก็บหลังๆนี่เองเพิ่งจะมามีราคา ตามยุคตามสมัยนะครับส่วนวัตถุมงคลหลวงปู่เริ่มที่ราคาแพงๆเนี่ย เป็นล้านก็มีนะเป็นกิ่งทองคำอย่างเงี้ยนะครับเป็นล้านก็มี นะไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ของถูกแต่ผมเนี่ยจะเอาของพวกเนี้ย มาลงเป็นวิทยาทานก่อนนะครับส่วนได้ของหลักมาเดี๋ยวผมจะมา ถ่ายและอัปเดตเรื่อยๆนะ ผมก็มีอยู่นะครับแต่ผมก็ ยังไม่ได้เอาออกมาให้ดูกัน นะครับเนี่ยวัดจุกกระเชอนะ ลึกคมชัดนะเห็นไหมนะครับต้องพระผงพวกนี้ต้องลึกคมชัด ดูธรรมชาติพระให้เป็นนะครับดูธรรมชาติพระให้เป็น ดูธรรมชาติเนื้อการหดตัวการอะไรเนี่ย ดูขอบเลยนะครับ ดูปากยังคมขนาด เขาเรียกอะไรนะลืมแล้วตัวนี้ฝ้า ลาเนี่ยความเก่าของพระเนี่ย ขึ้นเยอะแล้วก็แห้งไปเนี่ย ยังปกคลุมอยู่นะครับ ร่องรอย ลาเก่าแห้งไป นะครับ เนี่ยครบ7รอบนะ ตรงนี้2อย่างเอ่ย ดู นี่อันนี้ถ้าองค์นี้เนี่ยไม่ชัดใช่ไหม เราก็ยังดูขอบฝั่งนี้นะครับขอบ ตาลึกเห็นไหมครับฝ้าอันนี้อาจจะกดไม่เต็มเนื้อเต็มหน่วยเลย แต่คางเนี่ยยังคมคางเนี่ยต้องคมสำคัญเลยคาง หลวงพ่อเริ่มชัดเจนนะครับผมยันกระบองไขว้ นะโมพุทธายะ ยันตารางธาตุนะครับผม นะ มีทองติดมีอะไรนะครับ ส่วนใหญ่จะมีทองทุกองค์อะเท่าที่ ศึกษาและเก็บมานะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ศึกษาเป็นแนวทาง เก็บวัตถุมงคลชุดนี้กันไว้ นะครับอีกไม่นานเนี่ย ไม่นานเกินใจผมว่าพระมันก็ราคาขึ้นนะถ้ามองในแง่ราคาแต่ถ้ามองในแง่เก็บแน่ใช้อะ แบบนี้ก็น่าใช้เพราะว่าเป็นออกจากวัดไม่ได้ออกจาก แบบมีเซียนมาสร้างแล้วไปอะไรประมาณนี้นะโอเค สำหรับวัตถุมงคลตัวนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ